สบายเงินสิออกลูกแล้วเด้อจ้า สบายเงินสบายทองสะดอกหัวพิษ <laughs> เอ้ยสบายทอง สบายทองจะออกลูกแล้ว ออกง่ายๆเด้อลูกเด้อ แลบลิ้นออกมาเลย ออกง่ายๆเด้อลูกเด้ออย่าออกยากเด้อลูกเด้อออกง่ายๆเด้อลูกเด้อ ออกง่ายๆเด้อลูกเด้อ โอ้ยโอ้ยอย่าลูกอย่าอย่า อย่าอย่าลูกอย่ามันตื่นคนอย่าอย่า อย่าลูกอย่า อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น อย่าห้วนอย่าห้วยคอยออกคอยออก ใส่ใบทองออกลูกแล้วเด้อจ้า ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้นเด้อลูกเด้อ หลายอย่าดิ้นเด้อ ดึงมันไหมเฮ้ย ดึงขามันไหม ออกออกช่วย โอ้ย ดึงขาซอยลูกย่างย่างดูลูกย่างย่างดูลูกเบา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 อีหลานย่างย่างลูก อีหลานย่างย่าง เอ็มเอ็มมันออกทางพี่แล้วเอ็ม
เอาเที่ยงไปไหม
โอ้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 
น้ำเรียก
เลียลูกเลีย โจมยากโจมยาก เออเออเอายับไปพูด เอายับไปให้แม่มันถึงแน่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  เออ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  ได้ตัวแม่บ่ ได้ตัวแม่บ่เฮ้ย
ไม่รู้ แกรีบไปมัว
เพิ่นแก่ไปแบบใดบุ แก่ทั้งหลังไปทั้งหน้าแก่ทั้งหลังไปทั้งหน้า โอ้ย เบิ่งเบิ่งมันสิเสียดเฮ้ยยับถอย อย่าถอยอย่าเสียดนะลูกอย่าเสียดเด้อ เฮ็ดซอยเฮ็ดซอย อย่าแพงลูกเด้อลูกเด้อ มื้อนี้วันพฤหัสถึงวันศุกร์ก็ยาย โอ้ยวันศุกร์วัน วันแม่จีจี้เกิดเลยเด้อนี่อีหลาเกิดพ่อแม่จีจี้เลยเด้อนี่
นี่เรียกนิดหน่อยแกบ่นี่มัว
พูดพูดไปแก่ชนทั้งหน้าพุ่นเฮ้ย
บ่นิดหน่อยแกบ่นี่เรียบเรียบหน่อย
แกได้แกได้แต่ว่าไปเอาทั้งหน้าพุ่นก่อนเดี๋ยวมันแข็ง เดี๋ยว อย่าแพงนะลูกอย่าแพงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเบิ่งมัน อย่าลูกอย่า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 เฮ็ดจังซั่น อย่าเฮ็ดจังซั่นอย่าเฮ็ดจังซั่นลูก อย่าเฮ็ดจังซั่น ได้ตัวแม่จ้า สบายทองได้ลูกตัวแม่ ได้ตัวแม่ตัวแม่ ไปตั้งชื่อว่าจังใดดีเนาะนี่เนาะ อยากลูกแล้วบ่ลูกอยากลูกแล้วบ่ อาเรียลูกอีกเด้อให้ได้ลูก น้องสบายแก้วจ้า ลูกลูกแม่สบายทองสบายเงิน สบายทอง ลูกน้องสบายแก้ว คิดตั้งโดนเอาจิตั้งชื่อยังดีเนาะ เอาลูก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  น้องสบายแก้วลูกเด้อ นี่ล่ะหัวตะห้องบ่ลูกเอาห้องอีกเด้อห้องอีกแล้วลูกแล้ว ขนหลายอีหลีเนาะ บัวขาวบัวขาวมาเบิ่งน้องบ่ลูก บัวขาวมาเบิ่งน้องบ่ เห็นน้องน้อยบ่นี่เห็นน้องน้อยบ่ หลาเห็นน้องน้อยบ่ สบายแก้วออกแล้วนะ ลืมตาดูโลกแล้วนะ เกิดวันศุกร์วันเดียวกับแม่จีจี้เลยจ้า อยากจะยืนละอยากจะยืนละ กำลังจะหัดลูกกำลังจะหักลูกปีนความปีนงายอยู่ ปีนความปีนงายอยู่ ลูกเด้อลูกเด้อ บัวขาวบัวขาวมาเบิ่งน้องบ่ลูกเอ้ยน่านะน้องน่ะกำลังจะหัดลูกหัดเดินเด้อ เด้อเดียงดังเด้อเดียงดังขึ้นมาแล้วลูกอ้าวลูกลูก ยืนยืนอีหลาสิยืนบ่ลูก หัดยืนหัดยืนเลยเนาะ อ่ะเรียกอีกลูกเออ
เก่งอีหลีเนาะ
เก่งเก่งเออยืนได้แล้วยืนได้แล้ว เอาเอาหัวซักซ้ำว้า